KrungsriPlearn เพลินเรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องชีวิตคิดให้ง่าย podcast เรื่องราวชีวิตของผู้คนหลากหลาย แล้วคุณจะพบว่าการใช้ชีวิตง่ายกว่าที่คิด
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผม ไม้แบตอนุพงษ์ชัยราช และนี่คือเรื่องชีวิตคิดให้ง่าย podcast Special Episode ความห่วงไม่เคยห่าง ที่ว่ากันด้วยเรื่อง สมการความห่วง ความห่วงหลากหลายมุมจากหลากหลายนักคิด เพราะความห่วงใยเป็นเรื่องที่ส่งต่อกันได้ครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในเรื่อง ความห่วง3ระดับ ห่วงให้เป็น ชีวิตมั่นคง ชีวิตวิถีใหม่อะไรๆก็เปลี่ยน มีหลายเรื่องให้คิด มีหลายเรื่องให้กังวล การจัดการต่อความห่วงของแต่ละคนจึงแตกต่างกัน ผมจะมาแชร์สมการความห่วงในแบบของผม ห่วงอนาคตเท่ากับความมั่นคง ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ผมจะเผยเคล็ดลับการใช้ความห่วงให้เป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง ก่อนอื่นขอถามว่าอะไรคือสิ่งที่คนไทยห่วงมากที่สุดเวลานี้ ผมมีตัวเลือกให้5คำตอบนะครับ ได้แก่ เรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพ หรือเรื่องครอบครัว สังเกตไหมครับว่าทุกคำตอบเนี่ยล้วนอยู่ล้อมรอบตัวเรา มันสัมพันธ์กันไปหมดเลยนะครับ แต่ผลสำรวจบอกว่า เรื่องเงินนะครับ ชนะเลิศมาเป็นลำดับหนึ่งเลยครับ เพราะเงินเกี่ยวข้องกับทุกคนและทุกกิจกรรมในชีวิตนะครับ ตั้งแต่ตื่นเช้ามายันเข้านอนเลยครับ บางคนอาจหลงลืมไม่สนใจเรื่องเงินกันไปแล้ว ด้วยความเคยชิน เพราะหยิบจับเงินใช้อยู่ทุกวัน แต่คนส่วนใหญ่เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของเงินกันแล้วล่ะครับ ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ คำถามถัดมาถามว่าห่วงเรื่องเงินบ่อยแค่ไหนถึงจะดีนะครับ ก่อนเฉลย ผมขอเปรียบเทียบการเลี้ยงดูลูกของพ่อแม่นะครับ ว่าดูแลทุกฝีก้าวเหมือนไข่ในหิน ก็ไม่ดีใช่ไหมครับ ปล่อยปละละเลยไม่สนใจเลย ก็ไม่ดีเช่นกัน ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือควรเดินทางสายกลางครับ ห่วงเรื่องเงินเป็นระยะระยะ ยกตัวอย่างสิ่งที่ผมทำนะครับ เวลาจ่ายเงินครับ เวลาไปซื้อของ ผมจะบันทึกลงในแอปในมือถือทุกครั้ง ซึ่งง่ายมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาแค่ 3 วินาที แค่คุณเลือกหมวดใช้จ่ายและพิมพ์ยอดเงินลงไปครับ จากนั้นนะครับ ทุกสิ้นปี ย้ำนะครับ แค่ทำปีละครั้ง ผมจะนำมาทำบัญชีรายรับรายจ่ายครับ เพื่อดูตัวเลขเงินออม และวิธีการลดรายจ่ายฟุ่มเฟือยออกไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มมากเลยครับ ผมสามารถออมเงินได้เกิน 20% ของรายรับในทุกๆปีเลยครับ เทคนิคนี้ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ ถึงเวลาเผยเคล็ดลับการใช้ห่วงยังไงให้ work มีอยู่ 2 ข้อคิดง่ายๆนะครับ ข้อแรก ห่วงตอนนี้มีใช้ตอนหน้า ข้อที่ 2 ห่วง 3 ระยะ ห่วงใกล้ ห่วงกลาง ห่วงไกล งั้นมาเริ่มที่ข้อที่1เลยนะครับ ห่วงตอนนี้มีใช้ตอนหน้า คือการที่เราใส่ใจดูแลเรื่องเงินอย่างสม่ำเสมอนะครับ จะทำให้เรามีเงินใช้ในวันข้างหน้า ผมหมายถึงยามเกษียณครับ หาเงินได้ไม่เหมือนก่อน ดังนั้นสิ่งที่ผมแนะนำก็คือ ต้องรู้จักเก็บเงินครับ เพื่อเราจะได้มีชีวิตสบายก่อนแก่นะครับ ขอย้ำสบายก่อนแก่ ไม่ใช่แก่ก่อนสบายนะครับ หรือแก่แล้วก็ต้องยำลำบาก อันเนี้ยไม่ดีใช่ไหมครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เรามาทำความรู้จักกันเลยครับ สมการความห่วง ความห่วงเนี่ยบวกการมองไปในอนาคตนะครับ จะทำให้เรามีฐานะมั่นคงนั่นเองครับ ยกตัวอย่างสิ่งที่ผมทำนะครับ ตอนที่ผมเริ่มต้นทำงานจบมาใหม่ๆนะครับ ผมฝันอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินก่อนวัยเกษียณครับ ผมจึงเขียนมันออกมาอย่างละเอียด เพื่อหาหนทางว่าจะทำยังไงให้ความฝันนี้สำเร็จ และตอกย้ำว่าเป้าหมายเนี่ยผมเอาจริงนะครับ มองอีกมุมหนึ่งแบบเศรษฐศาสตร์ มันคือการบริโภคข้ามเวลานั่นเอง ผมหรือทุกคนนะครับล้วนเลือกได้ว่า เราจะใช้เงินที่หามาได้เนี่ยในปัจจุบันหรือในอนาคตดีครับ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือ เราควรใช้เงินปัจจุบันเพียงบางส่วนนะครับ อย่าใช้ฟุ่มเฟือยครับ เก็บออมครับ เอาไปใช้ในอนาคต เพราะบางครั้งบางจังหวะในชีวิต เรายังจำเป็นต้องเอาเงินมาใช้ก่อนเลยนะครับ อย่างเช่น การซื้อของชิ้นใหญ่ ซื้อบ้าน ซื้อรถ ก็ต้องกู้เงินนะครับ แต่สิ่งที่ผมแนะนำคือ กู้เงินแต่พอดี เอาที่เราผ่อนจ่ายไหวนะครับ เหมือนสุภาษิตที่ว่านกน้อยทำรังแต่พอตัว ก็คือซื้อพอประมาณครับ ไม่ต้องเกินฐานะตัวเองนะครับ มาต่อที่ข้อคิดที่2 ห่วง3ระยะ ห่วงใกล้ ห่วงกลาง ห่วงไกล ถูกแบ่งเป็นช่วงตามระยะเวลานะครับ ห่วงใกล้ก็คือไม่เกิน1เดือน ห่วงกลางก็คืออยู่ภายใน1ปีนะครับ ส่วนห่วงไกลเนี่ยกินระยะเวลาหลายปีเลยครับ ห่วงใกล้เกี่ยวกับรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือน ไม่ว่าจะค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเที่ยว ค่าช้อปปิ้ง รวมถึงการชำระหนี้สินต่างๆนะครับ ในแต่ละเดือน เราควรจัดสรรให้เพียงพอในแต่ละเดือนด้วยนะครับ ห่วงกลางเกี่ยวกับการเตรียมเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน ผมแนะนำควรมีเงินออมสำรองเผื่อฉุกเฉิน 6 เดือนของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะครับ เพราะอนาคตอาจมีเหตุไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และยังมีเรื่องการวางแผนภาษีด้วย เพราะภาษีก็คือค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งหากมีการวางแผนลดหย่อนภาษีที่ดีแล้ว ก็จะทำให้เรามีเงินออมมากขึ้น นอกจากนี้ห่วงกลางยังรวมไปถึงการซื้อทรัพย์สินชิ้นโต เช่น บ้าน รถยนต์ ซึ่งถือเป็นหนี้จำเป็นนะครับ ห่วงไกลคือการเอาเงินที่หามาได้จัดสรรไปลงทุนในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหุ้น ตราสารหนี้ การลงทุนในกองทุนรวมการซื้อประกันชีวิตและการวางแผนเกษียณซึ่งหากใครรับความเสี่ยงได้มากก็อาจเลือกลงทุนในหุ้นหากใครรับความเสี่ยงได้น้อยอาจเลือกเงินฝากประจำพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของการวางแผนเกษียณ ซึ่งทำให้ชีวิตในอนาคตของคุณมั่นคงขึ้น สาเหตุที่ต้องอธิบายห่วง3ระยะเพราะคนไทยโดยทั่วไปมักมีพฤติกรรมห่วงใกล้เพียงอย่างเดียว สังเกตได้จากการใช้เงินแบบเดือนชนเดือนนั่นเอง จึงอยากแนะนำให้มีความห่วงใยเผื่อแผ่ไปถึงระยะกลางระยะไกลด้วยนะครับ โดยเฉพาะการวางแผนเกษียณควรเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ วิธีการเก็บเงินง่ายๆก็เริ่มออมเงิน 10% ของเงินเดือนก่อน แล้วค่อยๆขยับตัวเลขขึ้นทีละ 5% ก็ได้ครับจนมั่นใจแล้วนะครับผมแนะนำว่าเก็บให้ถึง 30% ของเงินเดือนครับ เป็นตัวเลขที่ดีกับการเกษียณ ถ้ากลัวเก็บเงินไม่อยู่ วิธีการนะครับให้หักออมเงินไว้ก่อนเลย อาจจะไปเก็บไว้ในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ฝากประจำหรือที่ไหนก็ได้ครับที่เบิกถอนได้ยากเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยนำเงินนั้นไปใช้นะครับ ก็จบกันไปแล้วเคล็ดลับความห่วงยังไงให้ work ห่วงยังไงให้ชีวิตดีๆผมขอฝากข้อคิดสั้นๆก่อนจากกันนะครับ ข้อแรก เรื่องเงินสำคัญมากต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต เพราะเงินเป็นเรื่องที่โรงเรียนไม่ได้สอนแต่ในปัจจุบัน สามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ข้อ 2หมั่นตรวจสอบสุขภาพทางการเงินเริ่มจากการทำบัญชีรายรับรายจ่าย แต่อย่าเครียดจนเกินไปจนทำให้สุขภาพร่างกายเสียจนเอาเงินที่ออมมาได้ไปใช้หมดกับค่ารักษา ข้อ 3 ห่วงตอนนี้มีเงินใช้ตอนหน้าเพื่อชีวิตสบายก่อนแก่จะได้มีเงินออกไปเที่ยวออกไปใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการก่อนวัยเกษียณ ข้อ 4 ห่วง 3 ระยะ นอกจากห่วงเรื่องใกล้แล้วอย่าลืมห่วงเรื่องกลางห่วงเรื่องไกลโดยเฉพาะการวางแผนเกษียณ เพราะนอกจากชีวิตในปัจจุบันชีวิตในอนาคตนั้นก็สำคัญไม่แพ้กันแน่นอน นี่เป็นเพียงเรื่องราวบางส่วนของสมการความห่วง ห่วง คำสั้นๆที่สำคัญต่ออนาคตความรักและความสุข จากรายการเรื่องชีวิตคิดให้ง่าย podcast Special Episode ความห่วงไม่เคยห่าง ยังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตาม แล้วคุณจะรู้ว่าเรื่องชีวิตง่ายกว่าที่คิดสวัสดีครับ